สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจมส์นะครับ หรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับเจมส์อยู่ที่ฟอร์ดนิเวล่ารามอินทรากม.7นะครับ วันนี้ครับนี่ครับคันที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ Ranger Wildtrak 4x4 นะครับตัวท็อป Next Gen ของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,299,000 นะครับ210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไบเทอร์โบ 2.0 ลิตรนะครับ นะตัวนี้เนี่ยก็พิเศษนะครับ คันนี้เราแต่งนะครับ พร้อมกับชุด Wide นะครับล้อแม็ก Vage Wheel นะครับผมแล้วก็ยาง Cooper AT3 นะครับผมเดี๋ยวเจมส์จะพาไปดูนะครับว่ารายละเอียดเนี่ยเขาแต่งยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเริ่มแรกนะครับที่เราเห็นกันอยู่นะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยเราเปลี่ยนนะครับ เป็นกระจังหน้าชุดแต่ง FORD นะครับ แต่พิเศษนะครับตัวนี้ มันจะ เป็น ดำเงานะครับ เพราะว่าเรามีการติดสติกเกอร์เพิ่มนะครับ เพราะปกติเนี่ยตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่ากล้องนะครับ 360 องศาเนี่ยใช้งานได้ไหมยังอยู่นะครับ กล้องเรายังอยู่ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ เรายังติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ จากการทดลองใช้งานแล้วเนี่ยก็เรียกว่าองศาก็ไม่ได้เพี้ยนนะครับ ตอนเนี้ย มันอยู่ที่ฝีมือช่างเนาะช่างเขาทำงานดีโอเค อย่างช่างที่ทำการตกแต่งให้กับรถคันนี้เนี่ยเขาแต่งมาเป็นพันคันแล้วเนาะก็มีความชำนาญนะครับนะโอเคครับ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะด้านหน้า ชุด Y ชุด Y คืออะไรนะครับ นี่ครับ นี่ช่วงกันชนหน้านะครับ สเกิร์ตตรงนี้นะครับ ชุด Y เนี่ย ไม่ใช่การยกใส่นะ มันเป็นชุดครอบนะครับ มันครอบกับกันชนเดิมนะครับ ครอบเข้าไปเลยนะครับผมนะเพื่อเพิ่มมิติ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ ของเดิมเนี่ยมันยังอยู่ข้างในนะครับ เซ็นเซอร์เดิมก็ยังอยู่ครบนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ เราแค่ เสริมเติมแต่งให้เขาดูหล่อขึ้น นะไม่ได้ไปเปลี่ยนไม่ได้ไปถอดนะของเดิมยังอยู่ครบนะครับผมของเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ของเซ็นเซอร์ก็อยู่ตำแหน่งเดิม ทุกอย่างยังคงเดิม นะครับผมนะโอเค แล้วก็มาที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าเนี่ย ตัวนี้นะ เรามีการครอบคิ้วให้ด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า Matrix LED นะครับ ไฟตัวบนเนี่ยก็จะเป็นไฟสูง ไฟตัวล่างคือไฟต่ำนะครับผม Matrix LED ตัวนี้มาพร้อมกับนี่ฮะไฟตัวนี้ตัวดวงเล็กนะครับผม ตัวดวงเล็กเนี่ยก็จะทำงานนะครับ เวลาเราเลี้ยวขวา ฝั่งขวาก็ทำงานเลี้ยวซ้ายฝั่งซ้ายก็ทำงานนะครับ เพื่อเพิ่มมิติในการมองเห็นในตอนกลางคืนให้กับเรานะครับผม นะโอเค ก็ อีกอย่างหนึ่งนะในเครื่องยนต์ 2.0 ตรงนี้เนี่ย ที่เครื่องยนต์เขาเปลี่ยนไปนะฮะก็ตอนนี้ Ford ใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับไม่ได้เป็นติดหน้าเครื่องแล้วนะก็จะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับก็ ระบายความร้อนได้ดีนะครับเนาะแล้วก็ไม่ลดทอนกำลังเครื่องนะกำลังเร่งก็ดี speed ดีนะครับเกียร์10 speed ตัวนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับอ่ะไฮไลท์ของเราครับด้านข้างเนาะด้านข้างก็จะเป็นชุดคิ้ววายนะครับมาพร้อมกับชุดของเขาเลยนะครับนะโอเค นี่นะฮะเราจะเห็นนะคิ้วเรียบ6นิ้ว นะตัวนี้นะ ก็สวยนะแล้วก็นี่ครับผมพระเอกของงานอีกหนึ่งอย่างนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นยาง เรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ Vage Wheel นะครับนะขอบ20นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นของ VP V04 นะครับผมนะก็จะเป็น ตัวขอบ20ตัวแรกๆของรุ่นนี้แบรนด์นี้นะครับแบรนด์นี้เนี่ยก็จะเน้นเป็นล้อของตัว flow forming ทั้งหมดนะครับทุกชิ้นงานนะครับผม นะแล้วก็ เรียกได้ว่างานเนี่ย ผ่านมาตรฐานทุกอย่างนะครับเป็นแบรนด์สัญชาติไทยนะครับที่ ใช้โรงงานเดียวกับที่ส่งออกยุโรปนะครับผมนะแล้วก็ยางนะครับยางตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นยางตัวยอดฮิต แล้วก็ made in จากอเมริกากันมาเลยนะฮะก็จะเป็นยาง Cooper นะครับผม AT3 4S นะครับตัวนี้เงียบนุ่มสบายขับสบายนะครับถามว่าทำไมยางอเมริกาถึงดีนะครับยางอเมริกาเนี่ยพื้นเพของอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่ใหญ่ เวลาเดินทางทีเนี่ยอาจจะเป็น 1,000 ถึง 2,000 โลนะครับ ซึ่งมาตรฐานยางของเขาเนี่ยในการเดินทางก็ต้องใช้มาตรฐานยางที่ดีนะครับยางตัวนี้เนี่ยถามว่าทำไมราคาถึงเป็นตัว High Performance เพราะว่า ผ้ายางเนี่ยเขาหนาถึง8ชั้นนะครับนะ มันก็ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปของตลาดสำหรับผมเนี่ย วิ่งรีดน้ำวิ่งยางถนนดำตัวนี้เนี่ยถือว่าผมให้เป็นตัวท็อปเลยนะให้เป็นตัวท็อปเลยนะแล้วก็สามารถลุยได้นะครับก็ด้วยความที่เป็น all terrain นะครับผมลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับส่วนด้านหน้านะครับนะปีกนกตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยจริงๆเนี่ยครับมันไม่ติดนะ ใส่20มาเนี่ย275 55 R20 เนี่ยครับไม่ติดนะครับผมใส่มาแล้วตอนแรกไม่ติดแต่ว่าเราไปใส่ซุ้มวายมานะครับเราไปใส่ชุดวายมาเนี่ยทำให้มันติดนิดนึงนะครับก็เลยต้องมีการยกขึ้น1นิ้วนะครับเพื่อให้มันไม่ติดนะฮะมันเราจะได้ไม่ต้องปาดซุ้มล้อนะครับ นะข้างหน้าเนี่ยเรายกขึ้นนิ้วหนึ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้มันติดนะครับแต่ถ้าเป็นเดิมๆเราไม่ได้ใส่ชุดวายแล้วใส่ขอบ20โอเคผ่านนะครับผมตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อนะครับนะในรุ่น Wildtrak นะครับผม โอเคครับ นะฮะยางก็สวยงามนะเป็นตัว High Performance ทั้งหมดนะครับ ก็ ต่อกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ข้อเบ้ารองมือนะครับก็เหมือนติดไว้แค่สวยงามแต่จริงๆเนี่ยประโยชน์เยอะมากนะครับเรา เปิดเข้าเปิดออกเนี่ยมีรอยอยู่แล้วนะครับช่วยได้เยอะนะสมควรที่จะติดทุกคันนะครับผม คิ้วกันศาสตร์ตรงนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับชอบก็ติดถ้าไม่ชอบเวลาวิ่งเร็วๆแล้วมีเสียงลมตีก็ไม่ต้องติดนะครับตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับผม แล้วก็กระจกนะครับเราจะเห็นนะครับตรงนี้มีกล้อง360องศานะครับติดอยู่นะครับข้างล่างก็จะมีไฟส่อง นะครับด้านข้างนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงกระจกนะครับมองข้างเขาจะมี blind spot นะครับนะติดมาให้นะครับนี่ฮะ blind spot นะครับ จะเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับเวลามีรถอยู่ในมุมอับนะครับผม โอเคครับมาที่ด้านหลังเลยเนาะก็ทำเวลานิดนึงนะพอดีลูกค้ามีเลิกรับรถเดี๋ยวเขาจะรับรถแล้วนะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยครับเป็น roll bar spot นะครับของ Wildtrak ตัวใหม่ในปีนี้ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยตรงนี้จะไม่มีช่องนะครับนะอันนี้คือตัวใหม่ มีช่องไว้ให้ยึดจับได้ใช้ประโยชน์ได้ สวยแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับตัวนี้ โอเคครับมาที่ด้านหลังครับผม ด้านหลังเนี่ย Wildtrak เรียกว่าอัปเกรดมาแล้วนะผมว่ามันสวยอยู่แล้วด้วยความที่ว่าถ้าเป็นตัว 4x4 นะครับข้างหลังเนี่ยมันเป็นไฟท้าย LED เต็มรูปแบบเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยฮะเราจะเห็นนะฮะไฟท้าย LED นะครับ ของ Wildtrak นะครับนี่ฮะเขาจะเป็นแบบนี้เนาะสวยงามนะ มันใช้แล้วมันสวยนะมันไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วสำหรับผมนะมองว่าตรงนี้นะแล้วก็ ข้างหลังเนาะโลโก้ก็อันใหญ่นะมากับกล้องนะครับที่ติดกับ Wildtrak อยู่แล้วเนาะกล้องเดิมเขาก็ใช้ดีอยู่แล้วกล้องถอยนะครับ นะแล้วก็ไฟเบรกนะครับดวงที่3ย้ายมาอยู่ตรงมือจับนะแล้วก็ Easy Lift นะครับฝาท้ายผ่อนแรงยังมีเหมือนเดิม แล้วก็ ในเรื่องของ liner เนี่ยเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนไปนะแต่ผมมองว่ามันดีขึ้นมากๆเนาะ ด้วยความที่ liner เนี่ยเขา ทำให้มันเรียบนะสามารถนั่งได้นอนได้วางของง่ายนะครับแล้วก็ช่วงกระบะที่กว้างขึ้นถึง5เซนนะครับก็ใส่พาเลทได้เลยนะยกพาเลทขึ้นเสียบได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ข้างท้ายนะตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการเสียบปลั๊กนะใช้งานตรงนี้แนะนำให้ ใส่แบตนะข้างหน้าจะมีช่องใส่แบตให้เพิ่มอีกช่องหนึ่งนะครับเราใส่แบตเพิ่มเราก็จะใช้ตรงนี้ได้เต็มประสิทธิภาพนะอันนี้ก็คือข้างหลังนะไอ้ตรงนี้ก็ ไม่เป็นสติกเกอร์ละนะก็จะเป็น ตัวหนังสืออักษรมาให้นะผมว่าก็ คุ้มค่านะแล้วก็ดูดีนะเข้ากับรถนะ โอเคครับ มาดูภายในนิดหน่อยครับ โอเค ภายในนะครับผมเนาะก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยปรับโฉมมาใหม่นะดูกระชับขึ้นดูสปอร์ตขึ้น ใช้งานง่ายนะครับมาพร้อมกับปุ่ม multifunction แล้วก็หน้าจอ LED นะครับหน้าปัดนะครับเนาะหน้าจอ 12 นิ้วนะครับ นะก็ใช้งานได้จริงอันเนี้ยเดี๋ยวเจมจะมีคลิปที่รีวิวละเอียดอยู่แล้วเนาะส่วนคอนโซลนะฮะเขาก็จะมีเป็นคอนโซลแบบใหม่คือข้างในเนี่ย interior ทั้งหมดเนี่ยใหม่หมดเลยนะครับ เบาะเบอร์แฮนด์มือที่จับใหม่หมดนะครับเนาะก็ ข้างในเนี่ยพวงมาลัยนะครับมีการเปลี่ยนใหม่นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับในการควบคุมของ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go แล้วก็ Lane Keeping นะครับจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับในเรื่องของหน้าปัดนะครับผมดิจิตอลนะครับทั้งหมดนะครับนี่จะอยู่ปุ่มนี้ฝั่งนี้นะครับผม นะตัวนี้ก็จะเป็นโหมด Voice นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับสายวางสายนะครับหน้าหลังเปลี่ยนเพลงหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับต่อไฟซ้ายไฟเลี้ยวนะครับ ไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ปัดน้ำฝนนะครับนะโอเคพวงมาลัยอยู่ประมาณนี้นะครับผมส่วนนะครับสตาร์ทรถจะอยู่ตรงขวาของพวงมาลัยนะครับผม โอเคครับตรงนี้บ้างเอ่ย เกียร์นะครับเกียร์ก็ยังเป็นรูปแบบเดิมนะครับผม แต่สังเกตนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับจาก P R N D ปกติตรงนี้จะขึ้นว่า Sport นะครับแต่เขาปรับเปลี่ยนเป็นตัว M ก็คือ Manual นะครับเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจได้ง่ายเวลาเราเข้าช่อง manual เนี่ยเราสามารถที่จะ change เกียร์เล่นเองได้นะครับปรับเปลี่ยนเกียร์เองได้นะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของ เบรกมือออโต้โฮนะครับ เวลาเราเซตนะครับตรงหน้าจอนะครับนี่ครับควบคุม นี่เห็นไหมควบคุมช่วยคนขับนะครับออโต้โฮ ตัวนี้จะยังไม่ทำงานนะครับถ้าเราไม่ปรับตรงนี้เปิดตรงนี้ก่อน ต้องปิดประตูก่อนนะครับ โอเคเปิดปุ๊บ นะครับ โอเคนะครับผมเปิดออโต้โฮแล้วตัวนี้เวลาเรานะครับ ใช้งานนะครับ เวลาเราจอดติดไฟแดงขับรถมานะครับจอดติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยเราเหยียบเบรก เขาก็จะเบรกดึงเบรกมือให้อัตโนมัติ แต่เวลาเราจะเหยียบรถเหยียบคันเร่งไปข้างหน้าต่อเขาก็จะปลดให้อัตโนมัตินะครับตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับสำหรับกรุงเทพเนี่ยเหมาะเลยนะครับหยุดหยุดไปไปหยุดหยุดไปไปนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเปิดปิดนะครับสัญญาณแจ้งเตือนนะครับนะ รำคาญเซ็นเซอร์เอยอะไรเอยเนี่ยก็ กดปิดได้นะครับ ตรงนี้โหมดการลื่นไถลอันนี้เขาเปิดออโต้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ส่วนตัวนี้นะครับเป็นโหมดต่างๆนะครับซึ่งเรากดปุ๊บเนี่ย ปุ๊บหน้าจอตรงกลางครับ เขาจะขึ้นกล้องที่มันซ่อนอยู่ตรงหน้ารถนะครับ ให้นะครับแล้วเส้นตรงนี้คือเรื่องของพวงมาลัยเรานะครับ ว่าองศาล้อเราหักเลี้ยวยังไงนะครับเส้นเราก็จะหมุนตามนะครับผม นะฮะกล้องเนี่ยเวลาเรา ไปจอดในห้างหรือจอดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเนี่ย เรียกว่า ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยชิดยังเราดูกล้องผ่านตัวนี้ได้นะครับผม ส่วนตัวนี้คือ Hill Descent Control นะครับ เอาไว้นะครับ เป็นทางลงเขาลงเนินไกลๆนะครับเรากดปุ่มนี้นะครับเขาจะช่วยในการเรา control รถลงนะครับผมอย่างปลอดภัย ส่วนตัวนี้คือ diff lock ไฟฟ้านะครับผม ก็จะอยู่ในเฉพาะ 4x4 เท่านั้นนะครับเนาะก็เอาไว้ใช้ในเวลาเจอทางโคลนนะครับหรืออะไรต่างๆที่เราคิดว่าล้อมันจะฟรีเนี่ยเรากด diff lock ไฟฟ้าปุ๊บล้อจะไม่ฟรีนะครับจะหมุนพร้อมกันนะครับผม โอเค อีกนิดนึง ตรงนี้นะครับคือโหมดนะครับโหมดการขับขี่นะครับเราสามารถหมุนนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับมันจะขึ้นตรงหน้าจอนะครับ นี่ครับผม เราหมุนนะครับหมุนโหมดปุ๊บ เราหมุนโหมดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะเราจะสังเกตว่า 4 High เนี่ยครับมันเด้งเองนะครับคือนะครับผม เขาจะเปลี่ยนระบบให้เองตามโหมดที่เราหมุนนะครับเราไม่ต้องมานั่งสับเองอะไรเองกดเองนะครับแค่เลือกโหมดนะครับ เขาก็จะหมุนให้แล้วนะครับผมโอเคครับเนาะส่วน Wildtrak เนี่ยก็จะมีไฮไลท์นะครับอยู่ตรงนู้นตรงนู้นนี่ครับผมเป็นที่วางแก้วนะครับผมก็เพิ่มมาแล้วนะฮะในรถฟอร์ดส่วนตรงนี้ก็กล่องช่องเก็บสัมภาระตรงนี้ก็วางโทรศัพท์วางอะไรได้นะครับนะ มี amber light ด้วยก็กลางคืนก็มองง่ายนะครับมองเห็นง่ายนะครับผมนะ โอเคเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ นี่แท่นนะครับ Wireless Charger นะครับอยู่ตรงนี้นะครับวาง iPhone 13 เนี่ยพอดีเลยนะครับของผมนะ ใส่ iPhone 13 ลงไปนะแล้วก็เชื่อมต่อกับApple CarPlay นะครับ Google เนี่ยขึ้นจอเลยนะครับผมสบายเลยนะครับ โอเคครับไป เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะมีที่ดันหลังให้นะไม่ใช่เบาะเดี่ยวนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของ ช่วงล่างนะครับช่วงล่าง Wildtrak เนี่ยโช้คเนี่ยเขาเป็น monotube นะครับนะโช้คอยู่ข้างนอกคัสซีแล้วนะครับก็เหมือนเรายืนห่างขามากขึ้นนะครับช่วงการทรงตัวเนี่ยดีขึ้นแน่นอนนะแหนบก็ลดแหนบเหลือ4ชิ้นนะครับ4แหนบนะครับ4แหนบเนี่ยน้ำหนักบรรทุกลดลงนะครับผมแต่ แลกมาด้วยกับความนิ่มนวลนะครับที่มากขึ้นนะเพราะว่า กลุ่มตลาดของตัวกระบะเรนเจอร์ก็ไม่ใช่กลุ่มบรรทุกหนักอยู่แล้วนะครับนะเป็นรถที่กระบะเราเอาไว้ใช้ท่องเที่ยวมากกว่านะ adventure หรือว่าใช้ในเมืองนะครับส่วนมากนะกลุ่มลูกค้านะแล้วก็เขาก็ยังแถมที่เหยียบท้ายกระบะมาให้นะเอาไว้ขึ้นกระบะได้ง่ายเนาะ อ่ะโอเค โอเคครับก็ จบไปแล้วนะครับกับเจ้าRanger Next Gen Wildtrak 4x4 คันที่ 4 ของเจมส์นะเนาะก็ใครที่สนใจนะครับ 4x4 นะครับเนาะโชว์รูมของเราเนี่ยมีบริการให้นะครับ เจมส์หรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ ก็คันนี้เนี่ยมาก็แต่งเต็มนะนะก็จะเป็นคันแรก 3 คันแรกเนี่ยก็ยังมีแต่งนิดหน่อยนะเพราะลูกค้าเน้นรถเดิมๆแต่คันนี้ก็เรียกว่าแต่งเต็มนะครับล้อแม็กเอยยางเอยนะครับ ชุดหน้านะครับนะสำหรับใครนะครับที่สนใจรถแบบนี้อยากแต่งแบบนี้ อยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์มานะครับ หรือว่าทักมาหาเจมส์โทรมาหาเจมส์ได้เลยนะครับ ที่ 0654426261 เจมส์หรือว่าพี่หมีขายฟอร์ดนะครับ ทั้งทางเพจFacebook แล้วก็ YouTube นะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนครับ เดี๋ยวเจมส์ขออนุญาตไปส่งมอบลูกค้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคันหน้านะครับ สวัสดีครับ